สรุปผลการแข่งขันศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คู่แรกก็ถือว่าตัดสินดีนะฮะออกมาเสมออ่ะฟังกันหน่อยว่ามันเป็นยังไงมวยคู่นี้เริ่มต้นมาเป็นการเจอกันระหว่างสไนเปอร์สไนเปอร์เจอกับทางวังไพรรูปเกมสไนเปอร์ก็รอครับแล้วก็ดักได้ดีกว่าสไนเปอร์โดยเฉพาะเกมวงในที่วังไพรพยายามเดินบุกเดินเบียดสามยกในสไนเปอร์ต่อก่อน สิบหนึ่ง แล้วนะครับในขณะที่วังไพรเดินเข้าหาพยายามล็อกแล้วแต่สไนเปอร์ดักเสียบดูดีกว่าหมดสามยกน้ำเงินเดินไม่หยุดนะอ่าแต่ว่าราคาก็แดงต่อแพงอยู่ประมาณสัก แปดหนึ่ง เพราะว่าคมกว่าดักตีเข่าได้ดีกว่านะครับราคาขยับมาในยกที่สี่แดงต่อต้นๆเนี่ยต่อ ยี่สิบห้าหนึ่ง เกมเหมือนเดิมครับสไนเปอร์ล็อกอยู่คอยดักเสียบดักสาดแข้งขวาราคาแพงสุดในยกสี่มีต่อร้อยละบาทแล้วนะครับแต่ว่าในช่วงปลายปลายยกที่สี่ วังไพรเดินต่อยหมัดครับวังไพรเดินอัดหมัดซ้ายอัดหมัดขวาสไนเปอร์ก็ดูว่าจะแผ่วดูว่าจะเบาลงจากที่ต่อร้อยละบาทเนี่ยหมดสี่ยกเหลือน้ำเงินเนี่ยร้องราคารองแค่ แปดหนึ่ง เท่านั้น ยกห้าครับ วังไพรเดินต่อสไนเปอร์ก็รับเหมือนเดิมถอยหลังดักเสียบนู่นนี่นั่นไปมวยมันอาวุธไม่ได้ดูว่าจะขาดกันมากแต่ถามว่าเหลื่อมยังไงยกสี่เนี่ยก็อาจจะ ให้เป็นยกนะเหลื่อมน้ำเงินได้ยกห้าก็ให้เหลื่อมน้ำเงินได้แต่ว่ายกสามกับยกสองเนี่ยมันก็ควรจะเป็นของสไนเปอร์ครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าตีแบบเนี้ยชนะกันคนละสองยกนะ ออกมาเสมอผมว่าก็ไม่น่าเกลียดแต่แฟนอัดมวยที่ลองราคาแพงๆไว้อาจจะโวยหน่อยว่าทำไมไม่ชู ทำไมไม่ชูสวนนะลองออกตัวไว้แล้วจะได้กินสองข้างอยู่แล้วทำไมถึงไม่ยอมออกใครสักคนอ่ะผมรู้ว่ามันต้องมีแบบนี้นะฮะแต่ว่าถ้าหากเราเทียบเป็นยกจริงๆหรือว่าดูภาพรวมแล้วใครก็ตามที่ทำให้คู่ต่อสู้บอบช้ำมากกว่าเนี่ย ก็ดูว่าแดงจะไม่ได้บอบช้ำมากน้ำเงินเองก็ไม่ได้บอบช้ำมากมวยคู่นี้เสมอผมว่าสวยแล้วส่วนตัวมองแบบนี้แฟนมวยคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้ครับนี่คือผลการแข่งขันศึกมวยไทยเจ็ดสีคู่ที่หนึ่งพิกัดหนึ่งร้อยปอนด์สไนเปอร์โกลิตะมวยไทยเสมอกับทางวังไพรรถสวยจ่าเจตสไนเปอร์อายุยี่สิบปีนักชกจากชัยภูมิครับซ้อมที่เกียรติเพชรวังไพรรถสวยจ่าเจตครับมวยเข่ามวยเดินบุกเดินเบียดจากรถสวยจ่าเจตสายพริ้ววัยเพียงสิบหกปีเท่านั้นนักชกจากจังหวัดสมุทรสงครามกดไลค์กดติดตามนี่คือคลิปสรุปผลการแข่งขันครับผลมวยคู่ที่สองมนต์พระรามศิษย์เพชรฉลูกัณฑ์นักชกวัยสิบเจ็ดปีนักชกจากสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีมวยซ้ายมวยฝีมือต่อยพิกัด หนึ่งร้อยสี่จุดห้า ปอนด์ครับเจอกับทางเพชรโชกุนเพชรโชกุนมา หนึ่งร้อยหกจุดห้า นะมันจะเป็นการต่อน้ำหนักครับเพชรโชกุนก็นักชกจากดอนจานกาฬสินธุ์มวยขวามวยฝีมือปล่อยตัวมนต์พระรามต่อ เจ็ดสอง และนี่ครับเป็นจังหวะสุดท้ายเลยปักยกสองเท่านั้นครับจบน็อกครับมวยคู่นี้มนต์พระรามครับ เนี่ยหมัดซ้ายทิ่มเข้าไปที่เบ้าหน้าก่อนและจริงๆจะลงแต่หมัดนี้ละแต่มาได้ลูกนี้เสริมเข้าไปก็ทำให้แทบลุกไม่ขึ้นเลยละครับนี่ครับแป๊กครับ ก็โดนนะครับ ลูกนี้หนักกว่าลูกแรกซะอีกครับ ต่อ เจ็ดสอง ต่อ สามหนึ่ง และชนะน็อกไปเลยนะในยกที่สองมนพรามสิทธิ์เพชรฉลูกัณฑ์ ชนะเพชรโชกุนนวพลความสุขกระบือไทยในยกที่สองครับ ถือว่าโอ้โหชนะน็อกไปครับในมวยคู่นี้แฟนมวยว่าไงก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้ครับเริ่มต้นมาผมเห็นราคานะ เจ็ดสอง สามหนึ่ง มีต่อครับผลมวยคู่รองของรายการคู่นี้ก็ถือว่าต่อยกันสนุกใช้ได้เลยนะครับราคาเปิดมาต้นๆเนี่ยถือว่าเป็นราคาเสมอเลยมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มกับบัวแก้วสสปกรณ์มาวินนักชกวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากอำเภอลี้ลำพูนบัวแก้วสสปกรณ์ครับนักชกวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเท่ากันจากจังหวัดสุรินทร์จริงๆเริ่มต้นมารูปร่างนักชกเนี่ยก็ดูว่าบัวแก้วไม่ได้เสียเปรียบเลยนะแล้วก็สู้กันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์วันนี้น้ำหนักก็ไม่ได้มีปัญหาครับมีแค่มาวินเท่านั้นที่ลดแค่ประมาณสักลดปอนด์หนึ่งหน้าตาชั่งมาหนึ่งร้อยสามสิบสามบัวแก้วเนี่ยมาหนึ่งร้อยสามสิบสองพอดีตามพิกัดรูปเกมเบียดเบียดแต่ว่าต้นๆเนี่ยมาวินจะได้ลูกต่อยแม่นเตะแม่นดูว่าหวือหวากว่ามีจังหวะต่อยหมัดคู่นี้ถึงขั้นลุ้นนับน็อกเลย แต่ว่าพอเกมรวมๆแล้วเนี่ยมันจะมาเบียดกันเรื่อยๆนะครับสองยกราคาเสมอแล้วก็ขยับมาแดงต่อ ห้าสี่ แล้วก็พลิกมาที่บัวแก้วต่อ ห้าสี่ บัวแก้วเริ่มจะเอาศอกมาแก้ดูว่าที่มาวินทำมาเนี่ยไม่ค่อยยุบไม่ค่อยช็อตเท่าไหร่ถือว่าเบียดบูสู้ได้แต่ว่าพอขยับมาเรื่อยๆนะครับหมดสี่ยก แดงต่อ สองหนึ่ง ครับช่วงปลายๆพอฟัดพองัดกันเข้าไปงัดกันเข้ามาแล้วจริงๆบัวแก้วที่พยายามจะเร่งเดินคืนบ้างเนี่ยตอนแรกเป็นมาวินเดินก่อนนะในช่วงสองยกแต่ว่าพอประมาณสักยกสามบางยกสี่เนี่ยพอบัวแก้วเดินแล้วมาวินไม่ได้กลัวเหมือนมาวินจะชอบทรงๆนี้ก็บวกกันไปแลกศอกกันมาแลกหมัดกันไปแลกหมัดกันมาราคามาที่มาวินต่อ สองหนึ่ง ขึ้นยกห้าครับมาวินก็ต่อ สองหนึ่ง มาวินต่อ สี่หนึ่ง ต่อ แปดหนึ่ง เนี่ยราคาประมาณนี้หลังจากนั้นก็พอใจทั้งคู่ครับนักมวยไม่ได้บุกเบียดอะไรเข้ามาหากันผมว่ามันก็มาเหลื่อมกันจริงๆในช่วงปลายยกสี่แล้วก็ยกที่ห้าในช่วงที่บัวแก้วตัดสินใจเดินพอบัวแก้วตัดสินใจเดินแล้วก็ปลายยกสี่อาจจะ ไม่ค่อยสวยงามมากนักแล้วก็พอตัดสินใจเดินมันทำให้มาวินเนี่ยออกอาวุธได้ได้ง่ายขึ้นนะฮะถ้าถามผมมันจะเป็นทรงนี้นะมวยเบียดเบียดกันแล้วก็มาเป็นมาวินที่ดูว่าจะเก๋ากว่าแล้วก็อาศัยอาวุธที่ตัวเองถนัดครับชนะบัวแก้วสสปกรณ์ไปโชคดีหน่อยว่าบัวแก้วไม่ได้เบียดเบียดบูบัวแก้วเนี่ยเหมือนจะ หมดแรงเพราะว่ามีช่วงที่กลับมาเร่งเดินก่อนเท่านั้นเองครับดูว่าพละกำลังอาจจะต้องฟิตซ้อมเพิ่มมาหน่อยคู่นี้เจอกันอีกครั้งได้ครับไม่น่าจะเสียหายอะไรจบเกมเป็นมาวินนะครับชนะคะแนนบัวแก้วสสปกรณ์ไปครับ ส่วนผลคู่เอกของรายการครับคู่นี้ชิงแชมป์ช่องเจ็ดต่อยกันประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบสองนะครับเฟอร์รารี่แฟร์เทคนักชกวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากสุราษฎร์เจอกับทางเฮอร์คิวลิสวันโฮม ดับเบิลยู เค โอ นักชกวัย ยี่สิบสาม ปีจากนครศรีธรรมราชคู่นี้ใต้เจอใต้ชิงแชมป์ครับมวยคู่นี้ราคาก็จริงๆมีสับเปลี่ยนกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยจนถึงราคาก่อนชกจริงๆเนี่ยเป็น เฮอร์คิวลิสต่อนะเฮอร์คิวลิสต่อประมาณสัก ห้าสาม เฮอร์คิวลิสต่อประมาณสักขยับต่อ สองหนึ่ง เลยอันนี้คือราคาก่อนปล่อยตัวชกเลยนะครับแต่ว่าพอปล่อยตัวออกมาแล้วเนี่ยก็เป็นดั่งราคาเฮอร์คิวลิสครับฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบในเรื่องของรูปร่างช่องชกดูดักเข่าเนี่ยคมกว่าแล้วก็จังหวะช่วงอยู่วงนอกนี้ก็ดักได้หมดนะฮะทำให้เฟอร์รารี่อาจจะยังทำอะไรได้ไม่ดีมากมายนักเกมมันก็ถือว่าตึงๆอยู่ในช่วงต้นแต่ว่าเฮอร์คิวลิสเนี่ยบรรยากาศดีกว่าราคาขยับต่อนะครับแล้วก็ไม่ได้มีแทบจะเป็นรองเลยคือราคาเนี่ยมีน้ำเงินต่อ สองหนึ่ง น้ำเงินต่อ ห้าสี่ น้ำเงินต่อ เจ็ดสี่ ยกสามเป็นยกที่เฮอร์คิวลิสก็พยายามจะตีเข่าเฟอร์รารี่เองก็ตีเข่าสู้นะครับยกสามเนี่ยถือว่าเฮอร์คิวลิสทำได้ดีเดินเบียดวงในพยายามจับตีแล้วก็ดูว่าจะตีได้แต่ว่าหลังจากนั้นนะแดงถอยเตะ ยกที่สี่ครับผมว่าเป็นยกที่เขาแก้เกมได้ดีสำหรับทางเฟอร์รารี่ถอยเตะแล้วก็ไม่ได้ไปเล่นตามเกมของเฮอร์คิวลิสจากราคาที่เป็นรองอยู่วันสัก เจ็ดสี่ เนี่ยราคาพลิกมาเฟอร์รารี่ต่อ ห้าสี่ แล้วก็มีศอกเสริมด้วยนะครับยกนี้ทำให้เฮอร์คิวลิสที่จะจับวงในพยายามจะเบียดเข้ามาแล้วพยายามจะจับเนี่ยจังหวะง้างมือมันก็เจอศอกสวนไปบ้างก็เลยทำให้จับยากจับลำบากเอาจริงๆในยกสี่เนี่ยจับตีไม่ได้เลยอ่ะเป็นยกที่เฟอร์รารี่ดูเหลื่อมขึ้นมาจากเกมต้นๆที่บรรยากาศเนี่ยมันไปอยู่ที่ฝ่ายของเฮอร์คิวลิสเสียหมดเลยนะครับราคาจากที่เป็นรองเฟอร์รารี่พลิกมาต่อ ห้าสี่ พลิกมาต่อ ห้าสอง ตีไม่ได้ครับโอ้โห เฮอร์คิวลิสตีไม่ได้ขึ้นยกห้าราคาขยับเฟอร์รารี่ต่อ สามหนึ่ง เฟอร์รารี่ต่อ ห้าหนึ่ง แล้วก็หมดยกไปแบบในรูปเกมที่ประมาณว่าต่างฝ่ายต่างก็พอใจในผลงานแต่ถ้าถามผมเป็นยังไงในเรื่องของการดักเตะเนี่ยมันจะมีจังหวะยกห้าจังหวะหนึ่งที่เฮอร์คิวลิสเตะก่อนอ่ะสมมติว่าเฮอร์คิวลิสเตะทีนึงเฟอร์รารี่เขาเตะคืนสองทีอ่ะก็ดูว่าจะขยันกว่าแล้วก็เตะได้ดีกว่านะบรรยากาศรวมๆหมดห้ายกตอนรวบรวมคะแนนราคาพุ่งออกมาแดงต่อ สิบหนึ่ง ครับและทีนี้ผลคะแนนก็อย่างที่บอกครับส่วนคะแนนสุดท้ายนะครับเป็นแดง สี่สิบเก้า น้ำเงิน สี่สิบแปด คะแนนรวมเป็นเฟอร์รารี่ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คะแนนเฮอร์คิวลิสได้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คะแนนครับทำให้ทางเฟอร์รารี่เป็นแชมป์ช่องเจ็ดไปนั่นเองกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันนะครับคลิปนี้ก็ใครที่ผ่านมาแล้วยังไม่ได้ติดตามกดติดตามเอาไว้เลยแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่สมัครสมาชิกเข้ามาดูคลิปพิเศษของเราครับ